โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับเกม One Punch Man the Strongest อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในเซิร์ฟ519 นะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมในวันที่ 2 เป็นไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้พลังก็ 60,000 60,000 นะครับผมเลเวลก็ 35 แล้วนะครับ ก็ผมดันสุดได้เท่านี้จริงๆนะครับ วันนี้ได้แค่ 35 เลยตามที่ดูหลอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปอัปเดตกิลนะครับผมตอนนี้คนก็เข้ามาเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าส่วนมากเขาก็ไม่ได้จริงจังนะครับ ก็จะเป็นพวกคนที่จะมา รี ID อะไรอย่างนี้ก็จะเขี่ยออกนะครับผมก็จะเก็บเอาไว้แค่คนที่เล่นจริงจังเท่านั้นนะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมก็กะว่าจะไปคัดออกนะครับผม แล้วก็ให้ดูอะไรต่อเอาค้างเอาค้างแล้วเนี่ยโหเน็ต โอเคครับกลับมาแล้วเมื่อกี้เน็ตมันเป็นอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวพาไปดูอันดับละกันนะครับผม ตอนนี้ผมนะครับเป็นอันดับที่ 9 ของเซิร์ฟนะตอนแรกเป็นอันดับที่8นะโดนเขี่ยตกลงมาโดยไอ้คนเจ้าอัศบินเนี่ยเขี่ยผมตกลงมาเลยตอนแรกผมอยู่อันดับ 8 นะครับผมฟูกิพลัง 15,000 นะครับ ก็พอๆกันนะ พอๆกันเปล่าวะซื้อตัวอัพพลังก่อนอันนี้นะครับผมซื้อมาเลย แล้วก็การ์ดดาบเพิ่งซื้อว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ
ほんと、私がいないとダメね。
ยัดไปเลย ยัดไปเลยมันเพิ่มมานิดนึงนะครับผม ก็ยังไม่ขึ้นก็ช่างมันนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะพยายามไต่นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้คงไม่ได้อัดคลิปนะครับ เพราะว่าไม่อยู่นะครับผมไปกรุงเทพนะครับผมเลยไม่ได้อยู่บ้านนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมซื้ออะไรไปบ้างซื้อแพ็คประจำวันไป3อันนะเพราะว่ามันลดราคาอยู่นะครับ ก็เลยจัดไปเลย ลดราคาแบบคุ้มมากอ่ะคุ้มหรือเปล่าน่าจะคุ้มแบบลดเยอะอยู่ก็เลยจัดมาแล้วก็ซื้ออันนี้ไปนะครับ ทุกคนก็ต้องซื้ออยู่แล้วสายฟรีอะไรก็ต้องซื้อหมดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ดุงแต่ผมยังไม่ประสานนะเพราะว่าผมเนี่ยสุ่มได้แล้วค่อยมาเก็บเศษไว้อัพดาวนะครับผมส่วนนี้ผมก็ทำขั้นที่3นะครับ ให้ดูอะไรอีกดูบ้านเข้ามาที่บ้านนะครับผมก็เพิ่งจัดปาร์ตี้ไปนะครับอันนี้ ตัว figure ผมก็ทำถึงชั้นที่2นะครับผม Achievement ก็เลเวล7แล้วนะครับ เอาอะไรต่ออะดูของในตัวก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็ไม่ค่อยได้ดองเลยนะถือว่าใช้ไปค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ก็พอมีของบ้างนะการ์ดรี2ใบนะครับผม
ほんと、
มีอะไรให้ดูอีกวะตัวก็ประมาณนี้ครับ2ดาว2ดาว
私がいないとダメ。
俺は埼玉県正義自転車乗り、無面ライダー参上。
ขอปรับเสียงเกมนิดนึงนะครับผม
ほんと、
ก็ตอนนี้ฟูบุกิผมนั้นก็พลัง 16,000เอาพลังกูเยอะกว่าเงี้ย
私がいないとダメね。
したらきっちり息の根を止めるまでやる。
ด้วยนี่หว่า พีคแมนพลัง 11,000 นะครับ
殺された男子たちの恨みは
พุลิพุลิพิซเนอร์พลัง 10,000 อาซาซินพลัง 9,000 เจนอส 7,700
騎乗人ども。俺は埼玉俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ของนี่แม่งมีแต่ของเลือดของโจมตีชิ้นหนึ่งของแม่งแบบผม drop ได้แต่ของกากกับของป้องกันเต็มนะครับผม ของที่ใช้ได้ไม่มีนะครับแล้วมูเมนไเดอร์พลัง 6,100นะ
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
อันนี้ก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับผม ก็หาอะไรให้ดูอีกปะไม่มีอะไรลานประลองอะ เดี๋ยวให้ดูอันดับให้ไม่ให้ดูแต่อันดับผมใช่ไหมเดี๋ยวดูผ่านด่านนะครับ ผ่านด่านเนี่ยคือพลังงานผมหมดไงให้ได้แค่อันดับที่57นะครับผม ถ้ามีพลังงานเยอะกว่านี้ก็คือทำได้เยอะกว่านี้แต่พลังงานผมหมดแล้วนะครับ ได้แค่อันดับ57ตัวละครสุดเก่งก็อันดับที่13ฟูบุกิของผมเองนะครับผม อยู่ในอันดับที่3แล้วก็ส่วนฟิลนะครับผม อันดับที่27นะครับ ตอนนี้เนี่ย ฟิลของเราคนเยอะจริงนะแต่คนที่เล่นจริงมีแค่เต็นท์นะครับพลัง 46,000 นะครับผม แล้วก็เพื่อนผมคนหนึ่งนะครับอาตอมิกหรือว่า JR นั่นเองนะครับผมพลัง 49,000 นะครับ เดี๋ยวให้ดูทีมนะครับคือฟูบุกิของเขาเนี่ยคือพลังโจมตีสูงกว่าฟูบุกิผมอีกนะ เพราะฟูบุกิผมเนี่ยของโจมตีมันหาทุกอันไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องใส่ของเลือดไปชิ้นหนึ่งก่อน ก็เลยพลังของ JR ก็เลยจะมีเยอะกว่านะอยู่ที่ 8,100 นะครับฟูบุกิผมพลังโจมตีก็จะอยู่ที่ประมาณ
ほんと、
7,800 นะครับผม
私がいないとダメね。
เนี่ย เดี๋ยวก็ลองไปซัดกับ JR ดูนะครับผม คือ JR เนี่ยคือผมสู้เขาทีไรเนี่ยก็เกือบแพ้ทุกทีครับ แต่ว่าก็ชนะมาได้เพราะฟูบุกิเขาเอาฟูบุกิผมไม่ลงนะครับ เนี่ยเขามัน10,000นะครับ100,000นะครับผมแล้วผมก็สวนกลับไป 69,000นะ damage เขาแรงนะเขาทนเองนะครับผม แต่เรามีซิกแมนนะครับผมเผาถอยหลังไปนะโกลเด้นบอลลงไปนอนครับ ราชาใต้ดินผ่านไปยูบิลีพิซเนอร์เข้าไปต่อยนะครับเจนอสต่อยก็เรียบร้อยครับผม เนี่ยเท่าที่เห็นเลยฟูบุกิเขา damage แรง
ほんと。
殺された男子たちの恨みは
ฟูบุกิผมเองแต่ผมก็ยังเอาชนะมาได้นะครับผม
俺が晴らす。
ก็ เนี่ยพูลิพิซเนอร์เนี่ยกลายเป็นสายแทงเลยปกติมันต้องเป็นสาย damage แต่ของโจมตีผมไม่มีนะครับผมก็เลยปั้นแม่งสายแทงเลยจนกว่าจะได้ของโจมตีนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ